อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เอริก เทนฮากชูแฮร์รี่ แม็กไกวร์คู่ควรรางวัลแมนออฟเดอะแมตช์ เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่องแฮร์รี่ แม็กไกวร์ที่ได้รับรางวัลแมนออฟเดอะแมตช์ในเกมที่ปีศาจแดงบุกพิชิตเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แม็กไกวร์ทำสถิติที่บรามอลเลนด้วยการจับบอล 104 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 79 จาก 93 ครั้ง และวางบอลแม่นยำถึง 13 ครั้ง แถมยังดวลชนะคู่แข่ง 6 จาก 11 ครั้ง เคลียร์บอลจังหวะสำคัญได้อีก 3 ครั้ง ผลงานดังกล่าวส่งผลให้แม็กไกวร์คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมไปครอง ซึ่งเทนฮากก็อดที่จะชมปากหลังรายนี้ไม่ได้ ผมคิดว่ามันคู่ควรแล้ว เขาเล่นได้ดีมากๆ เขาเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมและอ่านเกมได้ดีอีกด้วย ผมมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของเขา และมีความสุขที่ทีมชนะ อดีตกุนซือออกโรงจวกสตาร์แมนยูไม่ใช่นักเตะระดับท็อปอีกต่อไปแล้ว ทิมเชอร์วูดอดีตผู้จัดการทีมสเปอร์ สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งปัจจุบันรับบทกูรูให้กับสกายสปอร์ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์ลาเฟล วารานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าไม่ใช่นักเตะระดับโลกอีกต่อไปแล้ว ปัจจุบันวารานต้องดิ้นรนจากปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่อง ซีซั่นนี้ได้ลงเล่นไปเพียง 7 เกมเท่านั้น ซึ่งเชอร์วูดมองว่าวารานเริ่มมีสภาพร่างกายที่โรยราหลังย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อ 3 ปีก่อน ผู้เล่นคนหนึ่งทำให้ผมรู้สึกรำคาญจริงๆ นั่นคือลาเฟล วาราน ผมคิดว่าเขากำลังจะเริ่มนับถอยหลังจากการเป็นผู้เล่นระดับท็อป เขาไม่เคยฟิตเลย และเมื่อเขาฟิตเขาจะฟิตแค่ระดับปานกลางเท่านั้น เราทุกคนรู้ดีว่าเขาเคยมีเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยม แต่ขณะเดียวกันทุกคนก็มีความสุขที่ได้จับผิดฟอร์มของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ทั้งที่วารานลงสนามไม่ได้ คนที่ลงเล่นมากกว่าคือคนที่แข็งแกร่งกว่า และนักเตะเหล่านั้นสามารถเล่นได้ทุกสัปดาห์ สำหรับวารานดูเหมือนว่าจะเล่นเกมเดียวแล้วได้รับบาดเจ็บไปอีก 2 สัปดาห์ ดูเหมือนเขาจะเลือกเกมที่ลงสนามได้ แต่เมื่อเขาเล่นเขาก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มได้ดีนัก เทนฮากไม่ได้ตัดสินผู้เล่นอย่างเท่าเทียมกัน เขาแค่ส่งคนลงสนามและหวังว่าหนึ่งในซูเปอร์สตาร์จะพาทีมเอาชนะได้
เดอะมิเรอร์สื่อดังอังกฤษรายงานว่าอนาคตของเจดอน ซานโชในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นจบลงแล้วต่อให้ขอโทษเอริก เทนฮากก็ตาม แข้งดังวัย 23 ปี ถูกตัดออกจากทีมมาแล้วร่วม 2 เดือน เป็นผลมาจากการออกมาตอบโต้เจ้านายที่บอกว่าเขาซ้อมไม่ดี จนไม่มีชื่อในเกมกับอาร์เซนอลตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยบรรดากูรูทั้งหลายโดยเฉพาะแข้งตัวเก๋าของปีศาจแดงต่างออกมาแสดงความคิดเห็น โดยเสนอไปในแนวทางเดียวกันว่าให้ซานโชขอโทษ เพื่อจะได้กลับมาอยู่ในทีมอีกครั้ง ในขณะที่ข่าวการย้ายทีมมีมาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามสื่อดังแดนผู้ดีเผย ถึงตอนนี้คำขอโทษจากเจดอนซานโชอาจไม่มีผลใดๆแล้ว หลังจากปล่อยให้เวลาล่วงเลยมานานเกินไป เทนฮากถูกถามถึงซานโชก่อนจะพาทีมบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-1 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวไม่ต้องการพูดถึงโดยตอบแค่ว่า ทุกอย่างเกี่ยวกับเขามีการพูดถึงกันไปหมดแล้ว สำหรับเกมถัดไปแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับโคเปนเฮเกนในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งทีมแพ้ใน 2 เกมแรกต่อบาเยิร์นมิวนิกและกาลาตาสลาย
เอียนไรท์ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลกล่าวชื่นชมดีแคนไรท์และบุกาโยซาก้าสองสตาร์สำคัญที่มีส่วนสำคัญในการพาทีมบุกตีเสมอเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เจ้าบ้านออกนำไปก่อน 2 ประตูจากจุดโทษของโคล พาลเมอร์และมิคาโด มูริก แต่ปืนโตมาได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่โรเบิร์ตซานเชสออกบอลพลาดเข้าเท้าดีแคนไรท์ที่ยิงสวนเข้าไปและจังหวะเปิดบอลสุดสวยของชาก้าที่มาถึงเลอันโดร ทรอสซาร์ชาร์จที่เสาสอง ดีแคนไรท์กล่าวทางพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นหลังเกมว่า มันเป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวจากดีแคนไรท์เขาต้องแน่ใจว่าลูกยิงจะโค้งหนีมือผู้รักษาประตูเขามีเวลาเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นในการตัดสินใจ นี่คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับทีมที่ต่อสู้เพื่อบางอย่างและคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ มันเป็นลูกเปิดที่ยอดเยี่ยมจากซาก้าในจังหวะตีเสมอผมคิดว่ากุสโต้ต้องมีคำพูดกับตัวเองหลังจากลูกนั้นพวกเขาไม่อาจปล่อยให้ชาก้าหาช่องเข้าซ้ายได้ส่วนกุสโต้กลับมองและปล่อยให้ทอสซาทำประตู นั่นคือ2ส่วนสำคัญของอาร์เซนอลที่เราต้องแสดงออกมาให้เห็น ดีแคนไรท์จบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนชาก้าก็เปิดบอลอย่างแม่นยำให้ทรอสซานั่นคือช่วงเวลาที่ทำให้เรามีประเด็นขึ้นมาในวันนี้